เจ้ากระรอกฮะแม่ดูฮะ พลิกตัว นี่เกาเกาเกา คันอะไรนักหนา ไม่ได้อาบน้ำหรือไง ยุกยิกยุกยิกอ่ะนี่ เพลินเพลินนะวันนี้ สบายสบาย ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ ถ่ายเจ้ากระรอกเลย โน่นไปไหนซะแล้ว โน่นฮะตายไปแล้ว ก็ไปหากิน ผลหมากรากไม้แถวนี้เยอะฮะนะ ชิวๆฮะชีวิตสบายๆครับ